กนนเราจะเอาพี่ไทยขึ้นออขึ้นเฮือนพ่นยาวพันเฮตุเฮือนว่าพัยาว่าพี่ไทยจับอะ้ววา เห็ดเหอนในคนเดียี่หรอต่อตัวมันมันได้หักด้วยเสียแคนไม่ต่ายพรแต่เนาะ ไปลูกก็ไปชายต<า>ับเมนกายน<า>ไปายาีน ทำมีคนเล สบายดีหรือว่าสวัสดีเอฟซีพังไทยพังลาวหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีเข้าสู่สองมานมอมพมรอีกแล้วพี่น้องเมื่อนี้ก็จะไปหาเขาเยาพี่หมอพี่น้องบว่าคนเจ็บคนโซไปหงหมอกระบอกเศร้าไปกวดอยู่ใส่กระบอกเศร้าพยัดลายยางอันบริจักพยดัดอีกอย่างเลยว่ากระบอเศร้าพี่น้องกินยากินหืดกินยากระบอกเซร้เาเรว่าเมื่อเพื่อนกับ อามอมาเยาวพี่น <unda> ้องมาพี่มอนั่งเทียมพี่น้องมาเยาวก่นว่าเป็นพี่ไทยเขาพี่เทาจับกันเลยว่าเฮ็ดเฮือนเฮ็ดเฮือนเฮ็ดหิ่งให้พ่นยู่พี่น้องว่า่นเฮ็ดจังไดเฮ็ดเราเทิงชนเผ่าบรูพี่น้องว่าเอาไปเบิ่งไปสมนํากันว่าเขาเฮ็ดจังไดพี่น้องเขาต้องไปเบิ่งไปสมนากันพี่น้องไปมาต้องศึกษาเสียเวลาพี่น้องไปเบิ่งไปสมนากันเลย หม้อได้จับแล้วบ่ายให้นี้ดีเลยชัวหม้อเด้มนี้ทำมูลนนะบา่าว่าตัอไว้และจังในมุนให้ได้ยุงอาถาละสีผู้ฝนมีอำนาจทำลิเมตใหนมาพร้อมป้อยมาปรากฏตัวสาวผมหอมได้บ่อกัน โอ <jer> ้ยฮอดมือฉันวันดีเนื้อนี่นางมาไปลาวัยมาเน้อเราองค์พระอินทร์เอ้ยลราขอให้ลงเนาะสวยละผมหอมนางผู้ตกแต่งและย่อขั้นหาไว้ใส่ชิ้นน้อยเดือนองค์ ลักัน,นหนางเคยตกกันโนกนะเคยแต่งลสาเ้าอินแ้งนาแก่เส้นแล้วให้ลงมาละลงมาเตรียมล้างลาองใหนหน้องลงไทยไหนได้น้อให้เจ้ามาน้องลงทำลงทีสั่งสูบยาใจปัญญาวบา La A-ta-nom, lam lia-ma-nô-kheo, con gò na La Long-ki-sang-thu-k-gia-tang-ti-ma-no-lau-khao A-o-mẹp-to-m-hau-na, na vòn na tam pa phê Vòn-pa-phê-ni-lau-ni-sa-u, hay la ng ma โอยเลว่าคะจำจินผมมอมรอยวบามาเราขลอให้ใส่ปัญญาใจกาให้เทียมห่างบานวันนางผมมอมได้มาวอนน้อทั้งเจ้าองค์ไหนน้อลงมาถ้าได้ลงมาที่มลาลาเมฆคาลา ใจเข้มขาเข้มแค่ความหาแฟลลงมาเทียมลาโอ้ยความหาแฟลขอมิมนเมฆลาลงมาสาวเสีดานหน่อยลงมา โทษเด้อมนุษ hmm. ย์เด้อทาแป้งก่อนนมัะบอยนาั่งแล้นันั่โอ้อย่ามายองเนาะ เห็ดได้ไดมมนุษย์เนี่ยทำลมร้าเตียมล้างเจ้าไวงโอ้ยสมสียมาลาบเสียงสมเสียงมาลาบใสล้านี่ลานน้อขั้นมาลงเนาะงามขาสาวจำปาลงเตียมล้างเจ้าน้ำน้า Ôi ngắm thân thiết, nó thương chạy mà là chị ngắm lại Là luôn thá bẹn nó no, tên tùa ngắm leo nó no, ngắm lại Cảnh hoa nhịn lỡ sai tốt nè nó no, mà nuốt Là luôn ngắm áp đến lục hay nhá phốt, mà nuốt, ơi Luôn hoa tiềm ta งามแหลนอกมนุษย์นอกโอ้ยลวงพ่ามนต์ให้กะกะท้าหน่อยให้เสรเ็จกาละมีทั้งมนต์ลาไปหลงมาเทียมลางบาดวานาังนี้หนอบาดคือซือหนอลำเลียงเอาเสียงมาหน่อยไว้จิตใจเอ้ยให้มีก่า ละใส่ปัญญากำข่องตัวของไม่มีเชื้อลาสจังหวส,สมเพลือว่านางนาดเนาะใจกาบาดเศาสาวไม่กาลาจะปาหน่อยแ,แต่เมืองแทนหลาแน่นะของนางแต่เมืองบน่นตัวต้นเตรียมหลังไป ละเมียน้าใจแขงละความมาแพงปละมาโลลจนเลอะเลยนี่ละเนาะเลอว่าม่อพอออกให้เจ้าวามา đã raso khát tang hai châu nô bầu dạy tiên nô hai bầu sa mê kala lông mát tuyệt hạ kapen yankee kia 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 เปิดลุ้นทางเข้ามาเที่ยวผู้คนเที่ยวเที่ยวลำตำที่ผู้ผู้กันมาที่ผู้ผ่าทันได้ละยชีตจ่น้่งงามขายังไหนลุงนอเรียมลางจะไว้ไว้และมิน้ำจีตนำจ และสามเริ่มมามีพร้อมให้กี่ได้ที่สร้างก่อนเริ่มมนุษสร้างบ้านมานุษย์กะเซ็บเนาะ นี่ยังแล้วมโนนี่ครบแล้วล่ะ